สวัสดีค่ะ โอ้โห น้องคุณ ลูกหน่อยเคน ตัดผมทรงใหม่หล่อมาก เป็นอีกครอบครัวที่น่ารักมากสำหรับครอบครัวของพระเอกชื่อดังเคนธีรเดชกับภรรยาคนเก่งหน่อยบุษกร วงศ์พัวพันธ์ ซึ่งทั้งคู่มีลูกชายหัวแก้วหัวแหวนด้วยกันสองคน คือน้องคุณกับน้องจุน และตอนนี้ลูกชายทั้งสองเริ่มโตเป็นหนุ่มแล้ว อีกทั้งกำลังฉายแววความหล่อตามคุณพ่อไปติดๆ ล่าสุดคุณแม่หน่อยได้ออกมาโพสต์คลิปของน้องคุณกับคุณพ่อที่กำลังออกไปเที่ยวกันตามประสาหนุ่มๆ พร้อมเขียนแคปชั่นว่า เมื่อคุณพ่อถูกตุ๊บได้ แฮชแท็ก ติ๊กต็อกเกอร์ผู้น่าสงสาร แฮชแท็ก เคนธีรเดช แฮชแท็ก คุณ จุ๊บสันรอยจุ๊บ นั่นมันติดจนตาย แฮชแท็กเทรนมาแรง สองพันยี่สิบสี่ และงานนี้น้องคุณในลุคใหม่ไถหัวเกรียนท่ามกลางคอมเมนต์ที่บอกว่า โห หล่อมากน้องคุณ คือหล่อมากอะ ตัดผมแล้วหล่อมากค่ะ คุณแม่ พ่อลูกอย่างเท่เลยค่ะ พี่คุณลุคนี้คือหล่อห้องมาก พ่อเคนน้องคุณหล่อมาก คุณพ่อคุณลูกหล่อแข่งกันอะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวที่นี่ ดอท คอม ค่ะ